พี่น้องรายงานสถานการณ์ชายแดน อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้อง ช่วงนี้ สถานการณ์ยังอยู่สถานการณ์ปกตินะครับเด้อ แล้วว่ามีผู้ก่อกวน แต่อย่างใดครับผมสถานการณ์ยัง เงียบปกติครับผม มันมีสถานการณ์ผู้ ยั่ว ยุเฮ้าพี่น้อง เนี่ยมีรถแล่นไปแล่นมาพี่น้อง สัญจรไปสัญจรมา เออ เขาก็สัญจรไปสัญจรมาเหตุการณ์ปกติพี่น้องไม่มีหยังเกิดขึ้น แต่ไว้ใจก็บ่ได้พี่น้องไว้ใจไม่ได้นะครับผมช่วงนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้บ่แม่นว่าเฮาสิ อาจจะเขาเฮ็ดให้เฮาตายใจซื่อครับ เฮ็ดให้เฮาตายใจซื่อเฮาต้องเฝ้าระวังคือเก่าพี่น้อง เอาสรุปคร่าวๆพี่น้องสถานการณ์ยังบ่ทัน มีหยังเกิดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อพยพกับฝากนำเด้อครับผม มีเพจเขาเพจหนึงที่พี่น้องเดี๋ยวผมจะมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง นี่เพจหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสถานการณ์ตอนนี้ คลิปนี้จบไว้สำนีสก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตคลิปผู้อพยพ เว้าเว้าเรื่องให้ฟัง